ในที่สุด ผมก็กลับมาเดินป่าที่ภูสอยดาว
โคตรหนาว โคตรเย็น ตี 3 ฝนตกทุกวันเลย
หลังจากห่างหายจากป่าเขาไปนาน1 ปีเต็มๆนะครับ ผมได้โพสต์หาทริปเดินป่าฉบับไปกันเอง จนกลายเป็นทริปหารเฉลี่ยกับคนไม่รู้จัก
เห็นไหม
โดนพี่คนนี้หลอกมาฝั่งซ้าย
เห็นไหมดูวิวสวยมาก
ดูวิว
ไม่ต้องรีบแล้วจะถึงแล้วเนี่ยเดินอีกไม่กี่ก้าว
โอเค
ไม่กี่ก้าวก็จะสุดเนินแล้วก็เดินเลียบไปละ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องเหนือ ก่อนที่เราจะเดินป่ากันหลายชั่วโมง มาเช็คน้ำหนักกระเป๋ากันก่อนนะครับ
น้ำหนักกิโล
14
อันนี้แค่10 โล 11 โล อ่ะขนมปังอีก11พอดี เอาข้าวเหนียวด้วยอ่ะ อเมริกาโน่ยามเช้า ชื่นใจจริงๆ
ถึงเวลาออกเดินทางกันได้แล้ว ตอนนี้เวลาก็ 8:27 น.หลังเรากินข้าวเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกัน นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์ ไหวไหม
ไหว
14 โล
ไม่ไหวต้องไหว
ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วพี่ ไป นี่คือชาวแก๊ง แต่ละคนจำชื่อยังไม่ได้ ทำอะไรกัน <laughs> รีบไปครับ เพราะว่าคนต่อคิวกันเยอะมาก
โอ้ยเกลียดบันได
นี่คือศาล เจ้าปู่ภูสอยดาว นะครับ ขากลับค่อยถ่ายรูปก็ได้
ไม่ค่ะกับไม่มีน้ำแล้วนะ
<laughs> เอาเหรอ ไป ครั้งนี้เราจะไม่พลาดที่จะ tracking GPS
เราจะได้รู้ว่า6.5จริงไหม
ใช่แต่เมื่อกี้เราเดินมาเท่าไหร่แล้วอะ หน่อยนึง200 เมตร
มันไปขึ้นอย่างนี้มันน่าจะยังไม่ถึง200เลย พกน้ำมาไหม
เพิ่ง
พกน้ำมาไหม
300 เมตรเอง
พกมาค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบนี้
บันไดชัน ต่อไปน่าจะเป็นเนินส่งญาติ ใช่ไหม
ไม่มีป้ายบอกด้วย
ที่ถ่ายรูปเอาไว้อะ จะดูก่อนนะ
ปกติอ่ะมันต้องมีป้ายแบบ
ทุลักทุเล
<laughs> เดี๋ยว มันไม่ขึ้นตรงนี้หรอ
อ่ะนี่ไงต้องสัมผัส
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย500 เมตร เฮ้ยตรงนี้สวย
ไปค่ะ
ไปกันต่อ
ทุกคน ข้างหน้ามีน้ำตกนะคะ Waterfall
ก็ตอนนี้เราเดินมาได้1 กิโลอีก200 เมตร ใช้เวลาการเดินอยู่ที่29 นาที ยังไม่ถึงเนินส่งญาติ เอาละ
เอาไงอ่ะ
ซ้ายหรือขวา
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาอะไรก็ดีไปขวาไหม
ร้ายเหรอ
<laughs> เอาไงจะไปซ้ายไปขวา ไปขวาแล้ว ขวาร้ายซ้ายดี ไม่ว่าขวาจะซ้าย มันก็บรรจบกันตรงนี้ ไปได้เหมือนกัน ตอนนี้ระยะทาง 1.8 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 43 นาทีถึงเนิน ส่งญาติเรียบร้อย
กล้ามลุงเนี่ย
30 โล
ครับ
กับดูหุ่น สุดยอด ลุง ทำมากี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
โห มีการปวดหลังบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
โอ้สุดยอด นี่ลุงเดินทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับ ช่วง เพิ่งขึ้นวันนี้
อ๋อ
ก่อนขึ้นบ่อยช่วงหน้าฝนนะ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็ไม่ได้ขึ้นบ่อยเพราะว่าอยู่บ้าน
อ๋อ
ดูหลานด้วยอะไร เลี้ยงหลาน
อ๋อครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ
สุดยอด อยากจะช่วยนะกลัวเป็นภาระ <laughs> กลัวผิดท่า <laughs> โอ้โห30 โล เรากำลังไปเนินปรับเซียน หลังจากที่แวะพักเมื่อกี้ สักพักหนึ่งใหญ่ๆ ตั้งแต่เนินสูงญาติมาเป็นไง ชันอย่างเดียวบันไดก็เยอะ เหนื่อยกันไหม สุดๆนะ
มีมากกว่าคำว่าเหนื่อยไหม
มีแต่บันไดล้วนๆ ดู เฮ้ยเราถึงเนินปรับเซียนแล้ว เดี๋ยวพักกินน้ำก่อน โอ้ดูเสียงดิ เสียงพายุ เราแวะพักที่เนินปรับเซียนประมาณ5 นาที กินน้ำ แล้วก็รอถ่ายรูปกันเพราะว่า วันนี้คนเยอะ จากที่เราสังเกตนะเขาก็จะมีสติ๊กเกอร์สีแดงๆแปะไว้ตลอดเหมือนเป็นป้ายบอกนำทางว่าเราต้องไปประมาณจุดนี้จุดนี้ ลมแรง ลมแรง เมื่อวานเขาบอกว่าพายุเข้าหนักเต็นท์นี่ปลิวกระจุยกระจายกันหมดเลย โอ้ อุ้ยลืมล็อก แต่ในนาฬิกาบอกว่า5 กิโล แล้ว
แต่บอกว่าเพิ่ง3ใช่ปะ
ใช่แต่ป้ายตอนนี้บอกว่า3 กิโล ไม่รู้ว่า เขาวัดกันตรงไหน เอ้า ยังเลย
กินข้าวนั่งกินข้าวกัน
ถึงเนินปากกอแล้ว นี่เจอชาวแก๊งแล้วครบ <laughs> ไกด์ไปไหนมาครับไกด์
เดินไปนู่นครับแล้วลืมกระเป๋า
อ๋อ
วิ่งลงมาใหม่
เราเหลือแค่อีก2เนินเท่านั้น
แค่
แค่2เนินเท่านั้น
คุณพูดคำว่าแค่เหรอ
ใช่ ไป อีกแค่2เนินเท่านั้นนะครับผม สู้ครับ
ตอนนี้มีคำว่าแค่ลงนะ ไม่ใช่
เสือโคร่ง
ระดับความสูง 1,150 เมตร ตั้งแต่นั้นเลย
ดูปั๊บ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 นู่นเลยนะโอ้
ช้าไปนิดเดียว ถามเซียนอย่างนี้ก็ นี่ระวัง
ครับ
โค้งใช่ไหม ไหนบอกว่าเดินได้ไง
ได้เกลือแร่จากพี่สุดหล่อเขาให้มาฟรี เขามีโครงการคนละครึ่งแต่วันนี้เขาให้ฟรี <laughs> นี่ครับ
แต่ไม่มีสัญญาณไงก็เลยต้องแจกฟรี
พี่สุดหล่อขอบคุณนะครับ <laughs> พักตรงนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่ง ต่อไปคือเนินมรณะ
เดี๋ยวได้มรณะของจริง
ใช่ <laughs> ไปกันต่อเนินสุดท้าย อันนี้เราต้องเอาไม้มาช่วยแล้ว เพราะเนินมรณะ เราไปฝั่งซ้ายกันใช่ไหม
เราจะไปซ้ายเหรอคะ
<laughs> ไม่
พี่วินตอบเร็วเกิน
ไม่มีใครอยากเท่เลยเหรอ
ไม่ตอบให้เลยไม่อยากเชื่อหรอ ถ้าอยากจะไปไปเลย
<laughs> อีกแล้วเหรอ นี่เห็นไหมครับที่เขาเดินกันตรงนู้น เนินมรณะของแท้ โอ้โห นี่น่าจะเป็นเนินสุดท้ายแล้ว แล้วก็ จะถึงลานกางเต็นท์ ตอนนี้5 ชั่วโมงด้วยกันที่เราเดิน เดินไปพักไป เดินไปพักไปเรื่อยๆ แบบไม่เร่งรีบ นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ไม่ก็เกือบ บ่ายสอง น่าจะถึง ไม่เกิน บ่ายสามครึ่ง นี่แหละ โอเค ไปกันต่อครับ เนินมรณะ
พี่ว่างแล้ว ไม่พี่
พร้อมไหม
นำ ไม่พร้อม
ไม่พร้อม
พี่ทำเลย
<laughs> นำเลย โอเค
เนินมรณะ
อุ้ย
มรณะ is me you will dead if you hello
ไป
it's me
แฉะแล้วด้วย
it's me after walk มาประมาณ กี่ชั่วโมงแล้ว
ตอนนี้เหรอ 5 ชั่วโมง 20
5เหรอคะ
ใช่
We walk about เขาดูไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
ตอนนี้
จริง พี่เท่อ่ะ
เอกฉันท์กันครับว่าพักตรงนี้กันก่อน นี่ ดูวิวข้างหลัง
หนูว่าเกลือแร่เอาไม่อยู่แล้วค่ะ
โคตรสวย
จริงวิวแม่งสวยจัด
จะบอกว่า
คุ้มก็ได้
ฮะ
คุ้ม
ผมก็คุ้มนะ
ตอนกลับก็กลับอันนี้ก็ได้ใช่ป่ะ
ฮะ
ได้ ถ่ายหน่อยถ่ายตรงนี้เลย
ไม่เผื่อฟ้ามันเปิดไงตอนกลับ
นี่
เฮ้ยถ่ายกลุ่มหน่อยดิ
ใช่
ถ่ายกลุ่มหน่อยที่เราหลอกมาได้อ่ะ
เราโดนหลอกมาทั้งหมดกี่คน
หนึ่งสอง
3 4 5 6 7 8 9
พี่เขาก็ดู
ฮอตยืนอย่าลื่นนะ
ฮะ
ไม่มีใครตามมาแล้วนะ
อ๋อเหรอ
อ้าวเหรอเห็นไหม
หลอกมาได้เท่านี้
โดนพี่คนนี้หลอกมาฝั่งซ้าย
เห็นไหมดูวิวสวยมากอ่ะ
<laughs> ดูวิว นะ
ถ้ายังไม่รีบก็อีกสักพักกับพี่ว่าสวยเพราะว่ามัน
ไม่ต้องรีบแล้วจะถึงแล้วเนี่ยเดินอีกไม่กี่ก้าวก็จะสุดเนินแล้วก็เดินเลียบไปละ
โอเค
ถึงป้ายยัง
ยังก็คือเดินเลียบแล้วแล้วก็ เดินอีก500 เมตร
แล้วพี่เขาพาไปไหนต่อไม่รู้ ถึงแล้ว ไกลๆ โอ้วิวสวยอ่ะ โหสวยจริง เรามาถึงกันแล้วลานกางเต็นท์ที่ภูสอยดาว จริงๆมาถึงเป็นชั่วโมงแล้วแหละแต่ว่าเราวุ่นๆ เจอกับการทำเต็นท์กันอยู่ อันใหญ่ยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้นะครับเราก็กะจะไปอาบน้ำแต่ว่า ฝนยังตกอยู่เรื่อยๆปล่อยๆ แล้วก็อากาศเย็นฉ่ำ คืนนี้น่าจะหนาวมากๆเพราะว่า ตอนนี้อากาศอุณหภูมิอยู่ที่ 22 องศา หนาวมาก เดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำก่อน อันนี้คือห้องน้ำของผู้ชายเขาจะแยกชายหญิง เดี๋ยวเราไปตักน้ำล้างหน้าล้างมือกันก่อน ห้องน้ำก็ประมาณนี้ เราต้อง ไป รองน้ำตรงก๊อกตรงนู้นนะครับแล้วก็ มา อาบน้ำหรือว่าทำธุระส่วนตัวในนี้ อาหารญี่ปุ่นในวันนี้
อาหารญี่ปุ่น
กับอาหารแมว
อาหารแมว
แล้วก็ชาพม่าสูตรมาม่า
น่าจะมี
อันนี้ ยังมีเส้นมาม่าอยู่เลย
พม่าอะไรอ่ะ
ขอ texture ครับ texture เป็นไงบ้าง
จะมีกลิ่นเป็นชาครับผมแต่จะเป็นเหมือนเนื้อแป้งนิดนึง
เชฟ แป้ง
เส้นบุกเส้นบุก
อรุณสวัสดิ์ครับวันที่2ฝนปล่อยๆเมื่อคืนแบบพายุเข้ากระหน่ำ เรา กำลังไปจุดนี้กัน
เราพาทัวร์ พามารับแดด คือรากส่วนเนี้ยพวกก้านน่ะ
แต่เขาบอกต้น
ยิกอ่ะมีใบมีอะไร
อี
นี่เทวาเนี่ย
ไหนอะของจริงเหรอ
มันสีขาวไงน้องๆไม่เห็นหรอก
เราไปไหนไปนู่นเลยเหรอ
พูดลาวได้แล้ว
ฝั่งนี้คือประเทศลาว
เราเดินข้ามเดินเข้าไป
พี่ข้ามไปประเทศลาวไปร้อยรอบแล้วเนาะ
เดินวนไหม
สองรอบ
ปีนี้มา 4-5 รอบเนี่ยไม่มีพาสปอร์ตด้วยเนี่ย คนเถื่อนจัด
เกิน
หมอกมนุษย์ยู
หมอกมันหนา
อย่างกับเรื่องราวเดอะมิด
ระวังแมลงตัวใหญ่ๆบินมา
ไม่เคยดูเลยดิ
ไม่ทัน
อ๋อเราแก่แล้ว
ที่เต็มไปด้วยเสียงปืน
จริงๆหลุมบังเกอร์
2530อ่ะ
ไอหินตรงนั้นก็บอกแล้วว่าเขาหลบยิงกันไอหินตรงนั้น
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
ทางเลี้ยวซ้ายให้ตรงไปเด็ดขาด
สภาพหลังจากพายุเข้าเมื่อวาน เละ ทางนี้แน่นอน
ใช่เสียงมัน
เนี่ยรอ เออมาเอ็นมา
นั่งสบายเลย
มา
เด็กร้าน
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
กับพ่อค้าหน่อยพ่อค้าฝาก
รอล้างจานป่ะ
เด็กร้านเด็กร้าน
ต้องรอล้างจาน
ชื่อร้านว่าอะไรครับ
คิดไม่ทันนะดิคิดไม่ทันก๋วยเตี๋ยวเรือย่อยๆย่อยๆไม่ใช่ปอประทีปนะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยแต่เหมือนเส้นยังไม่สุก
โอ้ยพ่อค้า
แม่งเดือดขนาดนี้จะไม่สุกอีกเหรอ ให้ชิ้นหนึ่งต่อคนนะ เปลือง ไม่ใช่อะไร เอาบ้างอีนี่จ้ะมาโรยนมไหมจ๊ะ เอานม
เบียร์
นมไหมจ๊ะ
ด้านหรือด้านในจ้า
เยอะเยอะ
นมครับนมครับ บังบัง บัง
ขอด้วย
โคตรหนาวโคตรเย็น ตี 3ฝนตกทุกวันเลย
คุณ BOOMNEVER ได้จังหวะดีด้วย ให้ถ่ายรูปกับอันนี้หน่อย ขอบคุณที่มาเยือนเนี่ย
หมดสภาพ